สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ข้าพเจ้านางสาวมนวรเยนา ครูโรงเรียนบ้านโคกตา อำเภอสุไหงปดี จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสองค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นนะคะเกี่ยวกับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะคะสำหรับข้าพเจ้านะคะสอนในรายวิชาของสังคมศึกษาค่ะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระนะคะการเรียนรู้นะคะสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะข้าพเจ้านะคะรับผิดชอบนะคะในการสอนนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ซึ่งนะคะวันนี้นะคะรูปแบบนะคะของอที่กิจกรรมที่ข้าพเจ้าสอนนะคะก็จะเป็นนะคะรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะตามทฤษฎีการสร้างความรู้ร่วมนะคะกับแนวคิดการเรียนรู้แบบเชิงรุกนะคะเพื่อเพิ่มสมรรถนะนักเรียนนะคะ ทู พี ทู เอ Model นะคะสำหรับ ทู พี ทู เอ Model นะคะก็จะเป็นนะคะเกี่ยวกับนะคะ ทู พี นะคะก็คือจะเป็น prepare preparation นะคะขั้นเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะ providing uh, knowledge and skill นะคะก็จะเป็นขั้นให้ความรู้แล้วก็ทักษะนะคะแล้วก็อันที่สามนะคะก็จะเป็นนะคะ action นะคะก็คือการปฏิบัติการนะคะก็อันที่สี่นะคะจะเป็น applying นะคะก็จะเป็นการประยุกต์ใช้นะคะซึ่งนะคะเรื่องที่ข้าพเจ้าสอนนะคะก็จะเป็นสินค้าและการบริการในชีวิตประจำวันค่ะซึ่งสินค้าแล้วก็การบริการในชีวิตประจำวันนะคะแน่นอนนะคะนักเรียนเนี่ยเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การตื่นนอนนะคะนักเรียนก็จะเกี่ยวข้องกับสินค้าแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟันตอนเช้านะคะซึ่งสินค้าก็จะมีแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะอาบน้ำก็จะมีเสื้อผ้าแล้วก็สบู่อะไรต่างๆเนี่ยที่นักเรียนใช้นะคะดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องเกี่ยวข้องตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงนอนต่อนะคะเข้านอนต่อนะคะดังนั้นนะคะเรื่องนี้จึงมีความสำคัญแล้วก็ข้าพเจ้าสนใจนะเริ่มแรกเลยนะก็มีการ พี แอล ซี นะกับครูนะคะในกลุ่มสาระนะคะด้วยกันเองนะคะว่าจะทำเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ทุกคนนะคะก็ลงความเห็นว่าเรื่องนี้นะมีความสำคัญนะคะกับนักเรียนนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะในอนาคตหรือว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะหลังจากที่ข้าพเจ้านะคะ พี แอล ซี เสร็จแล้วนะคะข้าพเจ้าก็ได้ทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยของข้าพเจ้าเนี่ยจะเป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะคะแบบ active learning นะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะมีความอยากรู้มากขึ้นกระตุ้นให้นักเรียนอยากรู้นะคะเพราะว่าการเรียนการสอนแบบ active learning เนี่ยเราจะเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางใช่ไหมคะแล้วก็ครูอย่างเราเนี่ยก็จะเป็นแค่โค้ชนะคะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำนักเรียนนะคะว่าเเราเนี่ยไปในทิศทางไหนนะคะแล้วก็นำเสนอท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเมื่อผู้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเซ็นแล้วก็ตกลงรับทราบเรียบร้อยนะคะจึงนำไปใช้นะคะการเรียนการสอนนะคะข้าพเจ้าเนี่ยได้จัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งมีสามระดับชั้นด้วยกันนะคะข้าพเจ้าก็ ได้ทดลองสอนนะคะซึ่งขั้นแรกเลยนะคะข้าพเจ้าก็ได้แบ่งกลุ่มนะคะนักเรียนนะคะให้อยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะเพื่อที่ในกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือกันเองนะคะในกลุ่มก็จะมีทั้งเด็กอ่อนนะคะเด็กเรียน อ่อนเด็กเรียนปานกลางนะคะแล้วก็เด็กเรียน ในขั้นที่ดีนะคะซึ่งพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนักเรียนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะมาแรกๆเนี่ยข้าพเจ้าก็ให้นักเรียนเนี่ยสอบถามว่าวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ เมื่อนักเรียนถามเนี่ยวันนี้เราจะเรียนกับนักเรียนอะไรเพราะว่าเราก็จะได้สอบถามนักเรียนว่า คาบที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะคะเพื่อทดสอบความรู้เก่านะคะของนักเรียนแล้วก็นำมานะคะ ใช้นะคะในคาบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเราสอบถามนักเรียนแล้วก็เราบอกนะคะจุดประสงค์ของการเรียนแล้วนะคะว่าเราจะเรียนในเรื่องอะไรนะคะแล้วก็คุณครูก็ บอกนักเรียนว่านะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของสินค้าแล้วก็การบริการในชีวิตประจำวันนะคะก็ถามว่านักเรียนเคยรู้ไหมว่าสินค้ามีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของที่เรากินของที่เราดื่มหรือว่าของที่เราใช้นะคะแล้วก็อันที่สองนะเมื่อเราถามแล้วนะคะขั้น เตรียมความพร้อมแล้วก็ขั้นที่สองก็คือการให้ความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะครูก็จัดกิจกรรมนะคะในชั้นเรียนนะคะก็คือการนำนะคะสินค้านะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆที่เราสมมุติขึ้นมานะคะแล้วก็การชั่งกิโลนะคะแล้วก็นำนักเรียนนะคะมาเป็นนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะเพื่อเพิ่มบทบาทสมมุติให้กับนักเรียนนะคะให้นักเรียนเนี่ย เรียนรู้นะคะจากการขายนะคะว่าจะขายยังไงบ้างนะคะซึ่งนะคะสินค้าแล้วก็การบริการในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์นะคะได้กับหลายวิชาด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็จะเป็นการทอนเงิน การที่เราจะคิดเงินนะคะลูกค้าที่มาซื้อนะคะการชั่งกิโลกรัมนะคะขายว่า ผลไม้นะคะห้าลูกนะคะเท่ากับกิโลละเท่าไหร่นะคะก็จะให้นักเรียนคิดนะคะซึ่งวิชาคณิตศาสตร์ก็สามารถบูรณาบูรณาการได้อย่างดีเยี่ยมนะคะที่สองนะก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะการใช้ศัพท์ต่างๆนะคะในภาษาไทยการพูดการจานะคะการคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษนะคะกรณีที่มีชาวต่างชาตินะคะมาซื้อนะคะเราก็จะได้สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็จะบอกผลไม้นะคะว่าเป็นผลไม้อะไรบ้างนะคะเป็นภาษาอังกฤษก็อันนี้ก็สามารถที่จะนำมาบูรณาการนะคะได้นะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเราสังเกตกลิ่นนะคะว่าสินค้าเนี่ยมีกลิ่นอะไรบ้างนะคะว่าแบบอันนี้ถ้าตั้งสองวันเนี่ยจะเสียหรือเปล่าอันนี้ถ้าตั้งสามวันจะเสียหรือเปล่านี่เป็นการสังเกตนะซึ่งสามารถที่จะบูรณาการได้นะคะในรายวิชาของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็การใช้นะคะใช้ชีวิตในสังคมนะเราจะต้องพ่อค้าแม่ค้านะคะหลักเกณฑ์ของการขายจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรแบบนี้นะคะอ่าก็จะบอกนักเรียนหมดเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะพอหลังจากที่เราบอกไปแล้วนะคะก็จะมีนะคะการที่ให้นักเรียนเนี่ยสรุปนะคะเป็นนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะให้นักเรียนจินตนาการนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดความรู้ร่วมนะคะก็คือนักเรียนจินตนาการนะคะร้านค้านะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพนะคะเป็นร้านค้าออกแบบนะคะร้านค้าของนักเรียนนะคะการให้คะแนนนะคะก็จะมีนะคะสามนะคะจะเป็นการวาดนะคะให้เข้าใจง่ายแล้วก็ ตกแต่งสวยงามนะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยได้ทำนะคะออกแบบมาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะนี่เป็นตัวอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าที่อยู่ริมทะเลนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า อ่านี่ก็จะเป็นนะคะร้านค้าที่ขายปลานะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นนะคะเกี่ยวกับร้านค้านะคะที่ขายสินค้าต่างๆนะคะนี่ค่ะ ซึ่งบางคนก็เราก็จะดูนะคะป หนึ่งนะคะก็จะมีหลากหลายแบบด้วยกันนะคะนี่ก็จะเป็นร้านค้าที่เขาทำนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยล้วนมีความตั้งใจนะคะในการที่จะทำออกมาให้คุณครูได้ดูอันนี้ก็จะเป็นแต่ว่ายังไม่ทันระบายสีนะคะคุณครูก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนที่ต่างกันนะคะสุดท้ายนะคะคุณครูก็ อยากให้นักเรียนเนี่ยจินตนาการนะคะว่าที่นักเรียนได้เรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะบอกกันแล้วก็สรุปนะคะท้ายคาบนะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นการนะคะบอกแหล่งที่มาแล้วก็ปัญหานะคะว่าต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็ สำหรับดิฉันนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ มาณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย